โอ้ยแห้งแล้ว
สบายดีพี่น้อง มาเจอแม่ครัวคนเก่าเมื่อวานเห็นน้ำข้าวปุ้นพี่น้อง เป็นได้น้ำข้าวปุ้นหมอที่สอง เจ้าเจ้าผู้เก่าบ่
จักแซ่บบ่แซ่บยังบ่ได้ซิม
เดี๋ยวจะชิมหมอที่สอง
เห็นอัน
แขกคนกะหลายหลายพี่น้องเลยเนาะ เมื่อเมื่อสองสามยกแล้วว่าซั่นเบิดหมอจักหมออะไรหมอแกง ป้าเบิดสองสามหมอแล้วพี่น้อง เออ ป้าเป็นตาแซ่บอันนี้ยาย
บ่ได้
คารนเนาะยายไว้เฮาสิซิมจอง
มันบ่อยากขุน
โอ้ยบ่ซิมก็ได้เบิ่งในนี่ก็ฮู้แล้วยาย
ฮะ
บ่นี่ก็ฮู้แล้ว
นี่กลัวน้ำหนาบ่
สุดยอดสุดยอด คนหลายลิล้อพี่น้อง
มองเขาเจ้าจอไปป้ามองเขาเจ้าจอพูน พวกเขาเจ้าจอยนั่น
คนลิล้อนะ
คนใด
พอดีแท็กก็มาเป็นอัน มาเป็นนักร้อง ยายทอง แต่งตัวสวยเถอะวะ ว้าที่คนเราบอกอลีล้อเนาะ
แม่นบอกว่า
สมสมงัวสามโตนะกระปุ่นร้อยโล
แม่น สบายดีพี่น้อง
โอ้ยเอาไปไว้กระตาหลุดแม่ก็บอก อะไรถือไปเวียนกระตาหลุดแม่ เวียนกระตาหลุดบัดเมื่อมันแดด บัดเมื่อแล้วมันแดด เจ๊หนาขาว
ซอยห่างซอยมี
อ้าว อ้าวอ้าวนบอ่ะลูก เออโอ้ย ซอยห่างซอยมี
เมา
เออ ซอยห่างซอยมี งานนั่นร้านไส้เขาไปมาซอยน้ำหลัง เออ ซอยห่างซอยมีเอาลงในลูกหมวกนะ
บอก
เออ
น่าเขาคือกันยังไงจะแม่นมันคือกัน
คือกัน
จะไม่กับนกเลย
มาซอยซอยเวียก
นั่นแล้ว
โลกโลก
ไปคือกันคือกัน หน้าเขาก็ขวดนี่มันบ่
แขก
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
แขกลายลีล้อเนี่ย โอ้พาพาเมียไปกินน้ำข้าวระบาวพ่อลูกข้าวบ่าวดาไปนั่งไปกินน้ำกันเหรอลูก
สองสามสี่
แม่แล้วมานั่งเลือกกันนะ
สองสามสี่
เจน่ะดังเจน่ะขาวปะทะกันยังมันไปยังก่อนอ่ะ
จะปาจะปา มันหอมแล้วมาให้ปากมันงาม
มันหอมอยู่สาเวลากินน่ะ
โอ้ยเจ้าบ่เบิ่งหน้ามันน้องหน้ามันบ่ได้ ใส่เนาะเอาน้ำมัน
เสียดายเด้
มันบ่กล้วยฉลบ
ได้เด้ เออหอมอยู่บ่อลี่
รถรถสองสามสี่
มันนั่นนี่มันเป็นหยัง
รถรถ รถ รถสองสามสี่
เอาออกแล้วไปแช่น้ำแข็ง
รถสองสามสี่
ให้มันดับกิน
ลูกไฟให้มาซอยเวียกพี่น้องกับพี่แท็กซอยล่างถ้วยล่างบวงซอยย่อยังน้ำข้าวไข่แต่ว่าพี่น้องเพิ่นหลายเนาะซอยกันถึบๆกับบ่เมื่อยหลายคนซอยกัน ได้นอนอยู่บ่ หือเฮาบ่ได้กิน
รถสอง
เฮ้อ คำหนึ่งก็บ่ได้ซิม หักเฮ็ดนะเฮ็ดอยู่
เมื่อหัวแรงหัวหลุดอันนั้นไซว่าอีมวยคือบ่เห็นขวัญ ห้อยว่าสันเผาเฮือนป้าคือว่าเฮือนก่อตะหลังอ้อมอยู่
อย่ามาเว้ามากอกอยากใส่มันอยู่มีแต่เมื่อป้าหญ้า
คันนั่งอยู่พี่ร้อยมันก็ใคร ชอบเห็นแต่นั้น
ยังคงหนึ่ง
บ่มัน
แต่เพิ่นมาใหม่
อืม
ยังคือเอาแต่อันนี้มาให้
รถสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
โอ้ยกูเลยดีใจคิดว่ามันแพงกู แต่มันเอามากินเองมัน
เออ มันบ่ได้แพงกว่าจะได้
อืมเล้ว
ตักเด้อปรุงแล้ว
รถ
โอ้ย
สองสามสี่
ให้เพชรตักเอาก่อนเด้อเพชรเอาเพชรเพชรไปใส่อะไร
ฮะ
บ่เอาลงเพชร
พี่น้องมีเสียงไปจังซี่น้องธรรมดา
งัวสามตัวพี่น้องล้มหมูสาวนี่สองตัวเมื่อวานนี่ตัวหนึ่งเมื่อวานนี่ก็บ่เบิดดอกเมื่อวานนี่มีแต่ตัวใหญ่
เพชรเพชรเอาไปยังเอามาป้าจองเพิ่นเนี่ยสิตัก หม้อนี่นะเพชรเอาแต่อันนั้นบ่หาละ
โอ้แล้ว
กินเยอะ
โอ้แล้ว
เฮ้ยอายุ ก็ได้ลูกเออก็เลือกก็เลือกลูกก็
ๆผู้ซอยลายเลยเนาะซอยกันถึบๆลายเลยรอแม่ครัวนะ
แกงใหม่ก่อน
ยังก็ยาย
ได้หาหมอเลย เดียวแกงแซ่บบ่แซ่บก็อย่าตีเด้อสิเมาซัก เมาข้างได้นี่พี่น้องเอ้ย
ตีให้มาเฮ็ดเองแหละ เนาะ
เออ แม่นจะบอก
บ่ได้กินเอง
ใช่เลย
คือแกงขี้เมา
แกงกับแกงขี้เมา
แจ้งบ่คืนนี่ มึงมาเต้นนำเขาบ่
นอนนี่เลยนะ
มึงไปนอนบ่ เอ้า กูน่ะอาบน้ำแล้วกูสิเข้ามาโอ้เฮ้ยขอบ่ไหวข่อยนอนก็เด้อว่ะ นอนก็หากันลูก
บ้านเที่ยวเมื่ออาบน้ำสามเถื่อได้ใครเนี่ย
รถสองสามสี่
ปวดเผานี่
นี่กูลุกมากูปวดมึงมึงกูให้มึงบีบให้กูนะ
รถสองสามสี่
มันเขาเส้นปวด
คนนี้คน
รถสองสามสี่
ก็เท่าว่ามันมึง
พี่น้องคนลายลีรอได้ เป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ยมาที่ตาสะอ่อนได้ ตาสะอ่อนได้คนลายแบบนี้กันได้
โลโลโลสองสามสี่โล
แม่ครัวน่ะเป็นร้อยพี่น้องเอ้ยผู้ซอยน่ะเนาะซ้ำว่า
โล โลโล โล โลโล
อันนี้ว่าว่าโพดเอาเด้อพี่น้องเด้อ
โลโล โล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 สี่โลสองสามสี่โล
มากินดองค่ะเจ้า
โล โลโลโลสองสามสี่โล โล โลสองสามสี่
ผู้พออยู่แท็ก
โลหนึ่งสอง
จดแต้มอยู่ทางนั้นพี่น้องผู้มาซอย อู้นด่ะ ก็เพิ่นเป็นนักร้อง มันบ่มีออกไปเอาเด้ออยู่สวนเฮา <laughs> ว่าสิค้าง
โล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 
คนหลายเลยแล้วเนาะ
กินดองแล้วมาเพียบเดียวกันเนาะ
งาน แม่นงานใหญ่แบบนี้นะบ่ค่อยมีเด้อันนี้ใหญ่อีหลีแล้วเลยนะ เออ หายากส่วนหลายมีแต่สองเต้นเท่านั้นสามเต้น อันนี้สี่เต้น
เอางานอะไรนี่ค่ะ
ฮะ
งานนั้นบ้านน้องเตะได้งานของ
เอ้ยตาไข่หนูเอาเมื่อ
น้องคนไหน ป้าอีเอ้ยเจ้าสาวจะมางามแท้นั่น
คนก็ดีดีนะสาวนะ
เออป้า หลานสาวข่อยจะมางามแท้ เจ้าสาวพี่น้อง ลูกเพิ่นได้จักปีแล้วลูกเพิ่น
สี่เป็นสี่ปีแล้วบอกเกิดก่อนจะปี
สี่ปีแล้ว โอ
สามปี้ปลาย
เออเออ
อันนี้นี่สามปีเลยนี่
โอ้ ได้สี่ปีแล้วพี่น้องลูกสาวเพิ่นกัน
บ่าวอยู่ไหน
สิแห่อยู่บางได้นี่
โอ้โหคือกัน
พี่น้องทั้งเคยมาหลายบ่
ยังบ่เห็น
เออบ้านได้เกาะ
มันบ้านตาสูง
มันตาลสม
แขกแค่ข่าวแล้วเฮ้ยบนเลย
กลางคืนอย่าได้กังวล ไอ้นกคนเดียว บ่มีหญิงใดมีเกี่ยวปน ถ้าหากไอ้นอนสอง คน สาบานให้พา
จักเด้
ผ่านเดียว
โอ้เสียงเราบ่ย่อยๆเด้อเฒ่าเมนี่เด้อ
ฮู้แม่ครัวนี่เนาะ
ตายตีไผ่ตับเด้อวันเอ้ย
กินอิ่มนะลูกกินอิ่มนะขาวนะ กินมันอิ่มเด้อ ป้า
มี
เสียงแม่ครัวแตกสวดๆอยู่เนาะ ไปวัน ผู้บ่าวจะบ่ร้องเพลงนะ บ่ได้มีแต่ผู้บ่าวฮะเนาะ
ปาติโทษตายผ้าพาเมียมึงลง
<laughs> เสียงอ่ะอ้ายพี่น้องอาจารย์นุก คนอยากบางว่ะพี่น้องเอ้ย เคยกันนั่นมาลีเนาะเคยละ ฮักลูกบ่
ไม่มี เหลือเพียงกิน
สิกินหยังล่ะบัดนี้น่ะ กินซีนก็บ่ได้ เฮ้ย กูเห็นมันเต้นหยอกๆหน้าน่ะ โพดโพอีจอยน่ะสามแจ้งสี่แจ้งเลย
ขาดคนรู้ใจ
นู่นนักร้องเฮา โอ้พี่น้องอยู่สนพูด อาจารย์นุกพี่น้อง โต๊ะคือเป็นมีน้ำสสไป
เปลี่ยนได้เลยเด้อบัดนี้เด้อ เออเพราะว่า มีเท่านั้นเลยไหน เบิดแล้ว
บ่ให้สุดโตสิกินหยังข้าวปุ้นบ่ กินได้บ่ข้าวปุ้นน่ะ
เออ
ละครอ้าว ข้าวปุ้นก็กินบ่ได้
เอามาหน่อยเอามา
บาบอยจะไปร้องเพลง
โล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 
ลูกหลานของแก้ว ก็โชคดีพวกพ่อนาดี ตาใส คนดีคนแห่งแห่